เราเข้าเมื่อปี 48 ใช่ไหมพี่
49
49
49
ตอนปี 49เราผมเป็นสวปอยู่บางบัวทอง แล้วก็ ย้ายไปอยู่อีสาน แล้วก็ กลับมาเป็นรองผู้กำกับปที่บางบัวทองเมื่อปี 62 แล้วก็ปีนี้ก็กลับมาเป็นผู้กำกับ ผมก็เลยเป็น 3 รอบ เรื่องพื้นที่ไม่ต้องเป็นห่วง รู้หมดแล้ว แต่มีแต่เรื่องงานที่มันโตขึ้นโตขึ้นทุกวัน แต่ถ้ามีอะไรที่ยังให้ผมรับใช้ได้ เรื่องเล็กๆไม่ต้องมาถึงผม
ที่ผ่านมา
เรื่องใหญ่ผมช่วยไม่ได้
แล้วจะเรียกทำไมวะ
ตั้งแต่จบปริญญาโทไป ก็ทำงานย้ายไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง
ก็เป็นเอ
มีอยู่วันหนึ่งไปเลี้ยงรับปริญญาเอกของพี่ศักดิพัฒน์พี่ตุ้มก็รู้จัก แล้วก็ เผลอไปเรียนปริญญาเอก ผมก็ไปเรียน ที่รามคำแหงหลักสูตรวิชาการเมืองแบบนี้เลย ก็เรียนอยู่5 ปีนะกว่าจะจบมาได้ แก้ดุษฎี แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกเรียนในห้องเนี่ยเรียนปีเดียวเอง ที่เหลือคือทำนิพนธ์ ก็จบ ไม่ได้คิดว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร แต่ มันเป็นการท้าทายว่า ชีวิตเนี้ยได้เรียนที่สูงที่สุดแล้ว ก็เหมือนกับที่มาอยู่บางบัวทอง เพราะมันบางบัวทองเป็นโรงพักใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ถ้าใครบอกว่าเมืองปากน้ำ เมืองนนทบุรี ไอ้พวกเนี้ยเล็กกว่าบางบัวทองทั้งหมด บางบัวทอง 120 ตารางกิโลเมตร ส่วนโรงพักเมืองนนทบุรีเนี่ย 19 ต่างกันเยอะมาก บางบัวทองคดีเยอะกว่าพญาไท3 เท่า ประชากรบางบัวทองในทะเบียนราษฎร์ 250,000 รวมประชากรแฝงก็ 400,000 พี่เทพรู้ดี ว่าอะไรที่ในกรุงเทพมีที่นี่มีหมดเลย ราคาที่ดินริมถนนซอยวัดลาดประดุกไร่ละ 30 ล้าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าถ้าปั๊มของพี่เทพเนี่ยจะกี่ร้อย
พัน
ถ้าวันไหนพี่เทพแกเบื่อนะขายขึ้นมานะ
เออขายไปเออ
เดี๋ยวเขาฝากเนื้อฝากตัว
เป็นพันได้ยัง
ผมว่าหลักพัน
หลายพันแล้ว พันแล้วนะ
หลักพัน เพราะราคามันสูงขึ้นเร็วมาก ผมซื้อบ้าน 10 ปีราคาขึ้น 200% ก็เลยว่าที่เนี่ยมันเศรษฐกิจมันไปเร็ว เมื่อเศรษฐกิจไปเร็ว งานก็มา จังหวัดนนท์เป็นจังหวัดพื้นที่สีเขียวห้ามมีโรงงาน ก็เลยมีประชากรมาพักเป็นที่พักอาศัย เมื่อมีคนมาพักเยอะ งานผมเนี่ยมันจุกจิก จอดรถขวางหน้าบ้าน มีเป็นทุกวัน ทุกวัน เมาจอดรถขวางกันเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็ยิงกัน ที่บางบัวทองตั้งแต่ผมมาอยู่2 เดือนเนี่ยตายสัปดาห์ละ1 ศพ ฆ่ากัน ที่อื่นอาจจะ ดูว่าเยอะแต่สำหรับบางบัวทองแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงครับแต่แล้วเนี่ยผมมีพี่เทพเนี่ย มีสจมีสทกำนันผู้ใหญ่บ้านเก่าๆที่เรารู้จักกันหมดเลยพอมีอะไรก็
พวกนายกพวกอะไรก็รู้จัก
โทรนะรู้จักท่านนายกหมดทุกคน แล้วที่พี่อวยพรว่าให้ผมได้เป็นนายพลผมก็บอกตรงนี้เลยว่าผมเหลืออีก6 ปี ผมไม่เป็นนายพลผมจะเป็นแบบพี่เทพ จริงๆด้วยความสัตย์จริงก็คือพอจะใกล้จะเกษียณผมก็จะสมัครสจสทเพื่อให้มีงานทำต่อไปเป็นนายกไม่ได้ ถ้าเป็นนายกเดี๋ยวติดคุกตอนแก่ ขอให้มีงานทำ
เราก็เปลี่ยนจาก นายพึกเป็นนายพลเนี่ย
เปลี่ยนชื่อดีกว่า วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับผมมีงานตอนบ่าย 2ก็เลย ขออนุญาตแต่วันนี้ดีใจครับขอบคุณมากที่ทุกท่าน แล้วมีอะไรให้รับใช้บอกเลยเหมือนที่ผมเคยพูดไว้เลย
งานเล็กก็ไม่ได้งานใหญ่ไม่ได้ก็คุณพูดทำไม
ใช่ครับเรื่องเล็กๆผมเป็นผู้กำกับแล้วเรื่องเล็กๆไม่ต้องมาถึง
ไม่ต้องเรื่องใหญ่ๆก็ไม่ได้ เอาตามนั้น
เรื่องใหญ่
เอาตามนั้นเอาตามนั้น
ไอ้เรื่องมันใหญ่เรื่องใหญ่ผมก็ช่วยไม่ได้ผมเป็นแค่ผู้กำกับ มีอะไรขอเชิญนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ โอ้พุทธนี่ มันรู้จักนะเวลาเนี่ย
รู้อยู่รู้อยู่
ท่านเป็นผู้กำกับแล้วก็รีบไปจับมือท่านเลย เมื่อกี้ ตอนท่านผู้กำกับพูดว่ามีเงินพันล้านเนี่ย
แกจบแล้ว
<laughs>
อย่างผมยังไม่
พี่เทพตั้งนาน อาจารย์พันล้าน
เฮ้ย